สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ ต้องบอกว่านะว่าชอทเด็ดในกีฬาของบาสเกตบอลก็คือการจับยัดซัดโหดหรือว่าการแข่ง dunk นะครับซึ่งปกติแล้วก็จะเปิดโอกาสให้กับพวกนักบาสมืออาชีพมา dunk กันปีละครั้งแต่ว่าสำหรับทีมชิคาโกบูลส์เนี่ยนะฮะได้เปิดโอกาสให้กับเหล่านักบาสสมัครเล่นมาแข่งกัน dunk ในช่วงพักครึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าสิ่งหนึ่งที่นักกีฬาอาชีพไม่น่าจะทำได้ ผมจะเอาคนมายืน6คนแล้วผมจะกระโดดข้ามหัวคน6คนไป dunk นี่คือนักบาสสมัครเล่นจะจัดไป หรือไม่ ชมครับ กระทิงโหดชิคาโกที่เคยคว้าแชมป์ NBA 6 สมัยเป็นทีมที่มีนักบาสที่ดังที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาอย่างไมเคิลจอร์แดนหรือที่คนไทยเรียกว่าไมเคิลจอร์แดนชอทเด็ดจอร์แดนคือการโดดไป dunk เหมือนกับคนบินได้ นี่คือที่มาของคำว่า Air Jordan หรือว่าสายการบินจอร์แดน นี่ฮะจัดให้อีกดอกถ้าดูภาพช้านี่ช็อตนี้เขาเรียกว่า kiss the rim โดดจูบห่วงดูสิครับหัวนี่เลยห่วงเลยนะฮะและแม้ว่าทุกวันนี้ชิคาโกจะไม่มีจอร์แดนแล้วเพราะว่า he เลิกเล่นบาสไป13 ปีแต่ทีมก็จัดไปเปิดโอกาสให้คนมีปีกมาแข่งกันบินนี่ CJ โดดหันหลัง dunk ได้29เต็ม30ครับต่อมาคนนี้ชื่อกาย โดดข้ามกระทิงครับพี่น้อง29แต้มเหมือนกันเริ่มมีเสียวๆแล้วโดดข้าม6คนครับ แต่6คนย่อๆฮะ3คูณ9ได้27ยังไม่มีใครได้30เต็มครับรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเอาละ6คนยืน ทำประกันชีวิตเรียบร้อยครับคนแรกกับคนสุดท้ายนี่เสียวนะเสียวนะ ไอ้ยะ เรียบร้อยครับ30แต้มเต็มวู้น้องๆครับแม้ว่าคนจะบินไม่ได้เหมือนนกแต่เราบินไปให้ถึงฝันได้แต่ต้องจุดๆๆฮะเพราะ faith without works is like a bird without wings มีแต่ความเชื่อแต่ไม่ขยันก็เหมือนนกที่ไม่มีปีกกี่ชาติผ่านไปไม่มีทางไปถึงสวรรค์เพราะเอาแต่ฝันไปวันๆขอย้ำนะครับนี่คือความสามารถเฉพาะตัวหากน้องๆอยากลองกับอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ไปลองกับคนจริงๆเพราะถ้าเกิดกระโดดไม่ผ่านอาจจะคอหักอาจจะเจ็บเป้าฉะนั้นอยากทำอะไรทำอย่างสร้างสรรค์และสำคัญสุดปลอดภัย และกลับมาเจอกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลและชอทเด็ด กีฬาแชมป์สวัสดีครับ